สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Unseen in Box นะคะ เป็นรายการที่จะมาแกะกล่องเครื่องมือวิทยาศาสตร์ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ค่ะ ฝนสุภารัตน์นะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ
สิสี่สินรัตน์ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะพี่สีวันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่สี
วันนี้เราจะมาแกะกล่องเครื่องมือตัวนี้เลยค่ะ
โอ้ โห ใหญ่มากนะคะ เครื่องมือนี้คือเครื่องอะไรคะ
Autoclave ค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะคะ มาแล้วค่ะ Autoclave เครื่องนึ่งฆ่าเชื้ออัตโนมัติค่ะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ Systec นะคะ รุ่น HX-65 นะคะ จะเป็นแบบฝาหน้านะคะ แบรนด์นี้นะคะจะมาจากเยอรมันใช่ไหมคะพี่ซี
ใช่เลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ โดยเริ่มจาก
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวปรินเตอร์ค่ะ ซึ่งจะปริ้นในส่วนของค่าที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำทำงานนะคะ
เดี๋ยวเรามาเปิดตู้กันนะคะพี่สีว่าข้างในมันมีอะไรบ้างอ่าเริ่มเลยค่ะพี่สี
นี่เลย อ่า เริ่มแรกนะคะ
เอาอันไหนก่อนดีเราเอาอันนี้ออกมาก่อนดีกว่า
นี่ค่ะ
อ่า
อ่า
โอเคค่ะเริ่มค่ะ
ตัวนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวถาดเอาไว้สำหรับรองรับตัวไอน้ำนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังกระบวนการฆ่าเชื้อเสร็จแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
อ่า ถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวสายยางนะคะสำหรับระบบต่างๆนะคะ แล้วก็ถัดไปเป็นตัวนี้ค่ะ สายเคเบิลสำหรับเชื่อมต่อกับระบบซอฟต์แวร์ค่ะ
แล้วนี่อะไรคะ
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษปรินเตอร์นะคะ
แถมมาให้เยอะนะคะไม่ต้องกลัวหมดนะคะ
<laughs> อ่า
แล้วนี่ล่ะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว operating manual หรือว่าคู่มือการใช้งานนะคะ ก็จะมีให้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็ที่เราถืออันนี้นะคะก็คือ
อ่า สุดท้ายอ่า ก็จะเป็นตะกร้าสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ
ค่ะแล้วตะกร้านี้มันทำจากเออสแตนเลสใช่ไหมคะเป็นเกรดอะไรอะคะพี่ซี
ใช่เลยค่ะ เป็น สามศูนย์สี่ นะคะ
อ๋อสามศูนย์สี่อันนี้มันทนอะไรได้บ้างคะ
อ่า ก็จะทนในส่วนของตัวแรงดันแล้วก็ทนอุณหภูมินะคะไม่ทำให้เกิดสนิมได้นะคะแล้วก็
โอ โอเคค่ะแล้วก็อันนี้
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
คืออะไรคะ
ตัว base base plate นะคะ
อ่า
เอาไว้สำหรับวางตัวตะกร้านะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะนี่ราคาสายอะไรเอ่ย
ตัวนี้ จะเป็นสายวัดอุณหภูมิแล้วก็แรงดันนะคะ ที่เกิดขึ้นขณะเครื่องทำการทำงานนะคะ ก็จะทำจาก พี ที ร้อยค่ะ
อ่าโอเคอันนี้คือจะทำให้เรารู้ว่าอุณหภูมิในเครื่องเป็นเท่าไหร่ขณะที่เราทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอะคะ
ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว เอ่อ ตัวกรองนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยมันมีสิ่งสกปรกไปต่างๆหล่นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะผ่านตัวกรองตัวนี้ก่อน เวลาที่เราทำเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็มาเช็คว่ามีตัวมีสิ่งอุดตันไหม ถ้ามีสิ่งอุดตันเราก็เอาออกไปทิ้งทำความสะอาดให้เรียบร้อยแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็มีคำถามเพิ่มค่ะพี่สี่ไม่แน่ใจว่าไอ้เกรดสแตนเลสที่ทำใน chamber นี้ทำด้วยเกรดอะไรนะคะ
อ๋อ ตัว chamber ของเรานะคะ จะผลิตจาก stainless steel นะคะ สามหนึ่งหก ที ไอ ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิม แล้วก็ไม่ให้เกิดการกัดกร่อนของตัวสารเคมีต่างๆด้วยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ เรามั่นใจได้เลยเนาะเวลาเราใช้งานก็จะไม่เกิดสนิมภายในเครื่องแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ พอดีว่าเคยเห็น Autoclave ที่มันเป็นแบบฝาที่เป็นหมุนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
มันจะแตกต่างจากเออแบบนี้ยังไงอะคะ
ก็การวางตัวของตัว chamber ค่ะ มันจะต่างกัน อย่างที่เมื่อเราเห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าอันนี้มันจะเป็น chamber แบบแนวนอน ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็น chamber แนวตั้งนะคะ ซึ่งการเลือกการใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องการที่จะนึ่งฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแนวตั้งใช่ไหมคะ หรือว่า vertical แบบที่น้องฝนพูดเนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่มีลักษณะค่อนข้างสูง เป็นทรงกระบอกทรงสูงนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับงานที่อุปกรณ์เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเอ่อเป็นชิ้นตัวไม่ใหญ่มากนะคะ
อ๋อ
สามารถจุได้ในแนวนอนนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ ค่ะ ก็จบลงกันแล้วนะคะกับการแกะกล่อง Autoclave ของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ฝนหวังว่านะคะทุกท่านนะคะจะได้ความรู้จาก อี พี นี้นะคะ แล้วก็ฝากทุกท่านนะคะติดตามนะคะข้อมูลข่าวสารหรือว่า อี พี ต่อๆไปของเรานะคะ ได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ บริษัท เอฟ พี ซี อาร์ ที กันด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย